แปด
8 7
หมี
อันนี้
6
หก
ไลออนสิงโต
ถูกต้องนะคะ
คือไม่ได้ตอบได้เพราะไม่ได้ตอบได้เพราะพี่
พี่บอกแล้วมันง่าย
หลัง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 ก็ไม่ง่ายแล้ว
กัดนะตอบได้เพราะคอมเมนต์แผงคอใหญ่ๆ
อาจจะเป็นกระป๋อมก็ได้แผงคอใหญ่ๆกิ้งก่ามันมีอันนี่นะแผงคอนะ
กระป๋อม
อันนี้เป็นโหมดของใช้นะคะอ่ะพี่การหันต่อไปเป็นโหมดของใช้นะคะ
โอเคง่ายมากพี่การทันนะ
โอเคหนึ่งสองสาม กระต่าย
ก็แต่หมดของใช้
ก็ขูดมะพร้าว
นี่ ชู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 
เอาปากกามาดิท่าแม่ง
เตารีด
ถูกต้อง
โถ่เอ้ยทำไมทีมงานเอาแบบอะไรที่มันง่ายกว่านี้
โอ้
บอกแล้วมันง่าย
คือ
โอเค
ทำไมไม่เอายานอวกาศอะไรนี่เนาะ
เอางี้ต่อไปเราจะใบ้แบบว่า ห้ามแสดง ท่าใบ้อะ มากกว่า1 วินาที
ห้ามแต่ผ้าใบคือยังไงถ้าสมมติหนูบอกว่าหนูเอาเก้าอี้พี่กัดใบไง
ก็นี่ไง
โอเคคือแบบหมายถึงว่าห้ามพูด
แบบเร็วๆคือว่า ห้ามพูดด้วยแต่ว่าแสดงก็ต้องผ่านไปเร็วๆทำได้
โอเค มันจะทำได้เหรอ
แล้วก็ถ้าจะใบ้ซ้ำห้ามทำท่าเดิม
โอเค
อาชีพนะพี่เปิ้ลข้างหลัง
challenge ป่ะ
รอเลยค่ะทุกคน
อ่ะ ต่อไปนะ
โอเค
ใครใบ้นะ
พี่
ตาหนู เมื่อกี้พี่กัดเมื่อกี้
เมื่อกี้เราเตารีดไปแล้วไง
อ่ะพี่กัดใบ้
อะไรอ่ะ
โอ้โห
อยากบอกว่าง่ายนักใช่ไหม
1 นาทีนะตั้งเองด้วยนะ
สาบานว่าอันนี้เป็นอุปกรณ์ของใช้
คืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อุปกรณ์ของใช้
พร้อมมะ
อะไรวะ
ราวตากผ้า
ไม่ใช่
อ่ะเปลี่ยนท่า คืออะไรอ่ะ ฝักบัว
ไม่ใช่
มันไม่เหมือนอันนะอันเลยทุกคนคืออะไรทุกคนที่คนทางนี้รู้ปะคะ
รู้
คืออะไรอ่ะทุกคนช่วยใบ้หน่อยดิเอาไปอีกรอบนึง อะไรวะ แหตกปลา คืออะไรอ่ะเชือกเหรอ หนูยอมได้ปะ
เอาให้ถูกสักคำได้ไหม พี่การเอาเร็วให้น้องถูกสักคำหนึ่ง
ต้นมะพร้าวมะพร้าว
มีคำว่ามะพร้าวมีคำว่าต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าว โหยากกว่านั้นอีกเหรอ ลิงปีนต้นมะพร้าว
เย้
มีใครใบ้ปะเนี่ย
ถูกอ่ะได้